ดหลายคักหลายแน่เลย เกิดขึ้นไปตรงนู้นเลยค่ะ อืม เก็บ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 ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้เห็นไหมนี่ เปื่อยทิ้งหมดค่ะ อืมเสียดายเสียดาย แนวนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเจอกับสาวบีอีกแล้วนะคะ โอ้ยยางมากเมื่อยเงียบๆค่ะ วันนี้สิพาเขาป่าพาดงเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นแหละ เดินมาถึงครึ่งทางฝนตกค่ะ โอ้ยฝนตกก็สิได้เข้าตัวค่ะ เป็นแบบว่ามันไม่ได้ตกแรงค่ะ ตกฟอลิ่นๆพอรำคาญจ้ะ เฮ้ยไปลุ้นไปชมไปด้วยกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าจะได้เยอะไหมเนาะวันนี้ เพราะว่าบีไม่ได้เข้ามาป่านี้นานมากแล้วค่ะ <laughs> ก็อาจจะมีแหละสิเยอะสิหน่อยก็ไปลุ้นกันเนาะจ้ะ มื้อนี้สิได้เต็มตาเฮาบ่เนาะ หลายคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอนแรกแหกหมานค่ะ อย่าปาดหลายๆค่ะ ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วหิมะตกปอกแป๊กปอกแป๊กค่ะ เนี่ยเป็นฝอยขาวๆเห็นไหม เป็นหิมะค่ะ โอ้สิเมื่อกันแนวใดอยู่ค่ะ เขามาหอดป่าแล้ว เก็บเลยห้าบาทนี่จ้ะ เนี่ย ดอกงามงามค่ะ เนี่ย คนแรกเราต้องเอาก่อนนะคะ จะเยอะจะน้อยเราก็ต้องเอาดอกเดียวเราก็ต้องเอาค่ะ เอาแหกมันกระตาค่ะ เนี่ย ข้างบนตรงนี้ก็ยังออกอยู่ค่ะ แต่ว่าเราเอาแค่นี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ หูใหญ่ๆเลยจ้า เจออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย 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 อันนี้คล้ายๆเห็ดปีเก่าค่ะบ่ค่อยงาม ปานใด เนี่ย เก็บทีละนิดละน้อยไป อันนี้ใหม่กันสั้นค่ะ ตรงนี้เขาก็จะออกในต้นไม้แบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยคือเห็ดหูหนูเนาะ นี่เราก็เก็บได้เลย ก็มีพี่ป้าน้าอาถามมาแทบทุก คลิปมันแหละเนาะค่ะว่ามันเกิดในต้นอะไรเนาะ มันมันมีแฝดบอมันกินได้เหมือดบอที่มันเกิดในต้นไม้อย่างเสียเนาะค่ะ จริงๆแล้วมันก็เกิดในต้นบีชแหละค่ะ ต้นบีชแน่ในต้นฮูลุนเดอร์แน่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็กินได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนี่ยก็มันเป็นเห็ดหูหนูบ้านเท่านี่แหละ ภาษาเยอรมันเรียกว่าโยดัสอัวค่ะ เดี๋ยวพี่จะเขียนกำกับไว้ให้พ่อแม่พี่น้องไปศึกษาเบิ่งเด้อว่ามันเกิดในต้นใดเนาะค่ะ เนี่ยก็บรรยากาศในป่าสดๆณตอนนี้เลยค่ะ เอ่อไปศึกษาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็ถามมาว่า เอ่อ หน้าหนาวแบบนี้หิมะลงแบบนี้เห็ดมันก็เกิดบ่เห็ดหูหนูเขาจะชอบชื้นนะคะเขาจะเกิดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดินมาตั้งไกลเพิ่งเจอค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮ้ย ตอนแรกว่าจะกลับเลยหิมะมันตกแรงเข้าแรงเข้า <laughs> ก็ยังชั่วอยู่ยังมีอยู่ค่ะเนี่ย ว้าว มันเกิดในงามไม้ตายไม้ที่ดอกที่โลนลงมาแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ เก็บไปเรื่อยๆช่วงนี้หิมะละลายแล้วเขาก็เก็บได้ ช่วง สองสามมื้อที่แล้วนั่นหิมะมันตกแห้งมันก็แข็งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ยในต้นหูรุ่นเด้อค่ะ ฝ้าขาวๆนี่แหละจากเห็ดหูหนูค่ะเนี่ย เนาะเดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ ตรงนี้บีไม่ได้มานานแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันก็จะเริ่มเหี่ยวแน่แล้ว เนี่ย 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 เปื่อยบ้างก็มีค่ะ ป๊าดอันนี้ยังดอกใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพีย ข้าวโพดโพดดอกหูหนูค่ะ ต้นฮูลุนเดอร์บางครั้งเขาก็จะออกเห็ดนางรมเนาะค่ะนี่คือเห็ดนางรมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาเฒ่าแน่แล้วว่าเอาค่ะ บางต้นเขาก็จะมีเชื้อเห็ดนางรมอยู่ด้วยเขาก็ออกเนาะค่ะเนี่ย ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้เปื่อยทิ้งหมดดู ป๊าดหลายคักหลายแน่เลย เกิดขึ้นไปตรงนู้นเลยค่ะ อืม เก็บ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 ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้เห็นไหมนี่เปื่อยทิ้งหมดค่ะอืมเสียดายเสียดาย แนวนี่แหละค่ะ เฮาบ่ว่าเห็นเนาะ เนี่ยอืมปล่อยให้มันเป็นเชื้อค่ะ เนี่ยเราก็เอาแต่ดอกที่เอาได้ค่ะ ได้อยู่อันนี้ ว้าดค่ะพ่อแม่พี่น้องสุกหมานอีกแล้วเฮามื้อนี้ค่ะ เพีย มันออกเป็นยวงเลยค่ะแล้วก็ดึง หมดแผงเลยอืมงามงามค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแล้วนะ มันหิมะตกค่ะ เดินออกมากลางทางแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆค่ะแถวบ้านบีโอ้ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดค่ะ ธรรมชาติค่ะพ่อแม่พี่น้องป๊าดเหงานึ่งเหงานึ่งค่ะ ธรรมชาติก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อืม เออต้องไปต้องไปฝั่งนี้ค่ะ เพีย งามค่ะงามแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดู ตรงนี้ก็ยุ้มเอาเลยนะ มาอีกแล้วแรงมาอีกแล้วฝนค่ะ เนี่ยอ่า มาออกในงานในกิ่งค่ะ หมดละงานนี้ ดู ตรงนี้เขาก็เปื่อยเน่าทิ้งหมดค่ะ ป๊าดเห็นยังนะข่อยบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืมเห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมก็มีนะคะเห็นไหม โอ้ยสิกินได้บ่เนาะบาดนี้ค่ะ หรือว่าจะเปื่อยทิ้งหมดค่ะ อู้อู้อู้ เอ้ย เอาออกได้แล้ววันนี้ เก็บนั่นนี่แหละ <laughs> ถ้าเอาออกบ่ได้ค่ะ อ่ากินได้ไหมเนาะ อยากเปื่อยแน่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปื่อยแห้ง โอ้ยมาบ่ทันค่ะ เพียเงาบักใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปื่อยเลยค่ะ อ่าเห็นบ่ เสียดายเสียดายปล่อยเป็นเป็นเสืออยู่นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นหูรุ่นเดอบางต้นมันก็เกิดเห็ดนางรมเนี่ยค่ะ อืมเห็ดหูหนูอยู่ข้างหน้านั่น ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาบ่ทัน เสียดายเนาะ อืม เราก็เอาอะไรที่เราเอาได้ค่ะ เพีย เห็ดหูหนูเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็ดหูหนูค่ะ ป๊าดงามงามค่ะ เนี่ย อ่าฮะ เห็นไหม ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ เกี่ย งามค่ะงามแน่ค่ะ ป๊าดทางฝั่งนี้ก็เยอะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย อืม โอ้ยปลาบักหูลุ้นเด้อค่ะ เออปลาบักตุ้มแย่ อ่าหลายคักหลายแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าระเบิ้ง เก็บอ้าวันนี้ค่ะ ป๊าดเกือบเมื่อเนาะค่ะ เกือบบ่ได้เก็บค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็เปื่อยแล้วนี่ถ้าไม่เก็บเนี่ย เริ่มเปื่อยเป็น เป็นบางดอกแล้วค่ะอืม งามงาม ถ้า หิมะตกก็เก็บบ่ได้คือเก่าค่ะมันแข็งค่ะ เนี่ย อืม ห่าวเอาห่าวเอาค่ะเดี๋ยว ฝรั่งกินบ่คำถามเดิมๆ <laughs> กินเป็นบางคนแต่เพิ่นบ่มาหาเก็บแน่นี่ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็กินเป็นบางคนที่เป็นแบบ ทำในกับข้าวแล้วหรือว่าในร้านเอเชียอย่างเสียค่ะ เออเพิ่นก็กินเป็นบางคนในห้างมีขายไม่มีค่ะแต่ว่าเป็นแบบแห้งแล้วค่ะ มีค่ะในห้าง เนี่ยลองไปศึกษาดูค่ะชื่อภาษาเยอรมันโยดัสอัวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นแหละอืม ลองไปศึกษาเบิ่ง เนี่ยข้างในก็ยังมีป้าแต่ออกมาได้ทรงในซอกค่ะ หลายหลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกน้อยๆอันนี้เราก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ งามคือกัน น้อยๆแข็งๆค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มแห้งค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกอีกฝนตกน้ำถือ เดี๋ยวเขาก็นุ่ม แล้วก็ดอกก็ผึ่งขึ้นมาอีกค่ะ ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข่อยมาถือปลาแล้วเบิ่งติล่ะ เต็มเลยค่ะ เก็บเอาวันนี้ค่ะ ต้นเดียวสิบ่เต็มตาข่อยว่าวันนี้สิได้เมื่อซื่อๆแล้วนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หลายคักหลายเนี่ยค่ะ ป๊าดบ่ผิดหวังค่ะ นี่ อืม หาวเอาหาวเอารถค่ะ เพีย หลายหลายค่ะ นี่อืม เยอะมากค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพีย อืม นี่ เพื่อโอ้ยเพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เอาได้ไหมบ่เห็นดอกบ่เห็นเห็ดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะก้มเอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะปาดปาดทางนั้นตกไปก็สิตกคลองน้ำนี่เนาะอืมนี่นี่ดำปึ๊ดเลยค่ะปาดงามๆค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอืมหมดคำสิเว้าค่ะบ่เห็นชัดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ดอกกำลังงามอีกค่ะนี่เอาดอกใหญ่ๆเนี่ยมันงามหลดนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพียหูหนูคักค่ะทางนี้จนว่าได้เปื่อยถิ่มค่ะอืมเพียบ่เคยย่างเข้ามาลึกปานนี้จักเที่ยเยอะมากค่ะว้าเห็นบ่อืมหยุมเอาหยุมเอาค่ะนี่ป้าข้างล่างเปื่อยหมดเลยค่ะดูโอ้ยเน่าเนี่ยก็มีค่ะเพียอันนี้เป็นขอนหูลุนเดอร์ต้นใหญ่ค่ะเป็นตัดลงเนาะค่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับพายุมาล่ะค่ะมันก็หักมันก็โค่นเองอุ้ยกำเอากำเอากำลังจะออกอีกเยอะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งเอาแต่ต่อใหญ่ๆคือเก่าแหละอันนี้มะน้องมะแนงก็เอาไว้ก่อนค่ะสิออกอีกหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องดูบรรยากาศป่าไปด้วยกันดอกใหญ่ๆแบบนี้มากค่ะเก็บเอาเก็บเอาแป๊บเดียวเต็มตานี่นี่เยอะอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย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 มันอยู่ใต้ไม้เนี่ยมักคักค่ะเก็บเห็ดนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าโอ้ยเนี่ยเดินเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆแบบนี้ย่างอยู่เบิดมือค่ะคันบ่เมื่อย <laughs> เนี่ยเห็ดนางฟ้าเออเห็ดนางรมเขาก็จะออกเนี่ยเนี่ยนี่คือเห็ดนางรมในต้นหุลุนเดอร์ค่ะนี่ก็คือเห็ดหูหนูนี่นี่เยอะเลยค่ะอุ้ยต้นนี้เยอะเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนี่ย สิเมื่อแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้เกือบเต็มตาผู้ได้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยปากกระตา มองก็เห็นเนาะค่ะก็เกือบเต็มค่ะ เก็บเอาเก็บเอาเนาะโอ้ยสะอ่อนค่ะค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมาอีกวันนี้อากาศไม่พร้อมไม่เป็นใจเท่าไหร่ อัน แล้วก็ไม่ขี้ตุ่มน้ำค่ะ ให้มันแห้งกว่านี้ก่อนเนาะให้มันเป็นแบบชื้นๆแห้งๆกว่านี้ก่อน แต่คือวานแหละช่วงนี้ มันฝนตกหิมะลงแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อากาศเน่ามันเป็นกับฤดูกาลของเขาเนาะธรรมชาติ เราจะไป <laughs> เฮาสิไปเปลี่ยนฤดูเพิ่นบ่ได้ก็ต้องดำรงชีวิตตอนต่อไปค่ะเฮาอยากเก็บเห็ดเฮาก็สู้เข้าป่าเฮาบ่อยากเก็บนอนอยู่บ้าน <laughs> ล้างขาล้างเกิบก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันขี้ตมคักแหละสิกลับบ้านแล้ว <laughs> ขี้ตมคักค่ะ นี่แหละจะเป็นน้ำในคลองนี่แหละจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้ยเมื่อแล้วเมื่อแล้วหิมะตกใส่หัวแล้วค่ะ